สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้กังฟูจะมาแปรงฟันนะคะ
ครับ
ถือไว้ บ้วนปากก่อน ทุบ โอ้โหอ่ะบ้วน
เลือด
บ้วนแบบแปรงฟันเองครับทำไง หยีฟัน
เปรี้ยว
เปรี้ยว หยีฟัน นะแม่เดี๋ยวแม่แปรงให้หยีฟันก่อน หยีฟันค่ะหยีฟันหยีฟันก่อนนี่นี่นี่หยีเงี้ยโอเค มองกล้องหยีดูหยีเงี้ยอันนี้อ่ะ มองกล้องนะคะ อ๋อมองเขามองกระจกค่ะอ๋อเก่งจังเลยโอ้ หกด้วยหันหน้ามา ระวังหงายหลังหันหน้ามาหันหน้าหาแม่ก่อน แลบลิ้น ล้างลิ้นโอเคถุยถุยถุยโอเคอ้าวทำไมถุยใส่มือ อ่ะ บ้วนปาก ตุ๊กตุ๊กบ้วนนะคะ เอากินไปแล้วอุ้ย บ้วน ตุ๊ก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 โอเคขึ้นมาอีก ตุ๊กตุ๊กตุ๊กโอเค เดี๋ยวกันมาจะดูก่อนล้างปากยัง
อันนู้นอันนู้นอันนู้น
ไปไหน
นู้น
เดี๋ยวล้างปากเราโชว์โชว์ฟันขาวให้กล้องก่อนโชว์ฟันขาวให้กล้องก่อน ขาวยังคะ
ขาว
ขาวแล้วค่ะเดี๋ยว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 แม่เดี๋ยวแม่ล้างนี่ก่อนนะเดี๋ยวเอาเอาน้ำไปเทตรงนู้นนะครับ โอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนบายไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้ โอเค